สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดู deck ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะครับจะบอกว่าเป็น deck ใหม่เลยก็คงจะไม่ได้เป็น deck เก่าที่ถูกอัปเกรดด้วยการ์ดจากซองใหม่อะพูดเป็นแบบนี้แล้วกัน มาแรงขนาดไหนก็คือ มาแรงถึงขั้น กระโดดขึ้นมาเป็น deck ที่มี win rate สูงเป็นอันดับ 2 ในเว็บรวมการแข่งขัน Limitless TGC นะครับนั่นก็คือ deck ที่ประกอบไปด้วยนิมเฟีย กิราติน่าแล้วก็เกโคงะซึ่งจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของ list card นะครับผมเชื่อว่าถ้าใครได้เห็นแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันช่างคุ้นเคยเหลือเกินนะครับก็บอกตามตรงว่าคล้ายๆกันกับ deck ที่เราเห็นใน patch ก่อนหน้าแล้วก็ patch ก่อนก่อนหน้าด้วยนะครับยังคงเป็น deck ที่ประกอบไปด้วยกิราติน่ากับเกโคงะนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเห็น deck นี้เนี่ยจะมีการ์ดอีกหนึ่งชุดนั่นก็คือคาบิกอนใช่ไหมแล้วก็คาบิกอนก็ถูกเปลี่ยนมาเป็น ทาปูเลเล่นะครับแล้วก็นี่แหละครับล่าสุดก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นนิมเฟีย นะครับเพราะฉะนั้นเอาสำหรับใครที่คุ้นเคยกับลักษณะการเล่นของ deck นี้อยู่แล้ว จริงๆไม่ได้ต่างจากเดิมมาก อาจจะมีข้อดีตรงที่การมาของนิมเฟียจะทำให้ deck นี้เนี่ยเล่นได้ flow ขึ้น เพราะว่ามีการ์ดช่วยจั่วเพิ่มเข้ามา ก็เลยทำให้โอกาสที่มือจะ brick เนี่ยน้อยลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ list card กันดีกว่านะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเกโคงะนะครับ ที่จะใส่ร่าง 3 เข้ามาเป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็ร่าง 1 อีก 2 ใบ เกโคกาจิระเนี่ยจะไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ เพราะว่าเราจะ EVO ด้วย Rare Candy ต่อมานะครับก็คือนิมเฟีย EX ครับที่จะใส่เข้ามาเป็นจำนวน 2 ใบด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็จะใส่เข้ามาพร้อมกันกับ e บุยนะครับ e บุยเนี่ยเอาจริงๆนะ จะใส่เป็น e บุยที่มีความสามารถในการจั่วการ์ดใบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็น e บุย EX ก็ได้แล้วแต่ความชอบ ที่ผมบอกว่าใส่เป็นอะไรก็ได้เนี่ย เพราะว่าในหลาย ๆ สถานการณ์เนี่ย ต่อให้ผมจะใส่เป็น e บุย ธรรมดาใบนี้มา แต่ว่าโอกาสที่จะได้ใช้ในการจั่วการ์ดอะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ เพราะสุดท้าย เหมือนเราต้องเลือกอะว่าเราจะใช้ e บุยตีเพื่อจั่วการ์ดหรือว่าเราจะติดจี้ให้กับกิราติน่าซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเลือกติดจี้ให้กับกิราติน่าแทนก็เลยไม่ได้ใช้ e บุยจั่วการ์ดในท้ายที่สุดนะครับอ่ะแล้วก็การ์ดโปเกมอนใบสุดท้ายนะครับที่ใส่เข้ามานั่นก็คือกิราติน่า EX นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะใส่มาแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ จะไม่ได้ใส่เข้ามาเป็นจำนวน 2 ใบ แต่เชื่อเถอะว่า โอกาสในการที่จะจั่วได้กิราติน่าตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับ ทีนี้เรามาดูการ์ด item แล้วก็การ์ด support กันบ้าง ก็จะมี potion ครับเป็นจำนวน 1 ใบโปเกบอลครับเป็นจำนวน 2 ใบ และ candy เป็นจำนวน 2 ใบครับผ้าคลุมเป็นจำนวน 1 ใบ Professor Research 2 ใบไซรัส2ใบ แล้วก็อีริดะอีกเป็นจำนวน 1 ใบด้วยกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้เห็น list การ์ดนี้จากยูทูบเบอร์ช่องอื่น หรือว่าอาจจะไป Copy list การ์ดจากนักแข่งจาก TCG Limitless มา เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีการ์ดประมาณ 2-3 ใบครับ ที่ไม่ค่อยเหมือนกันกับผม นั่นก็คือ potion อีริดะแล้วก็ผ้าคลุมนะครับ คือบางคนเนี่ยจะไม่ใส่ potion กับอิริดะแต่ว่าเลือกที่จะใส่เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการตัดการ์ดฝั่งตรงข้าม อย่างเช่น rest card หรือไม่ก็น้องมาเป็นต้นนะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะใส่ potion กับอิริดะเข้ามา เพราะว่า เราจะใช้เกะโคงะนะครับในการสร้างความเสียหายด้วย ดังนั้นนะครับจี้ที่ผมจะ gen เนี่ยจะไม่ใช่แค่พลังจิตละก็จะเป็นพลังจิตกับน้ำแต่ถ้าเป็น deck ของคนอื่นเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นจี้พลังจิตอย่างเดียวนะครับการเลือกเป็นจี้พลังจิตอย่างเดียวเนี่ยมันก็ดีตรงที่กิราติน่าจะใช้งานได้ไวมาก แล้วก็ถ้าช่วงต้นเกมเนี่ยเราทำนิมเฟียได้ไวนะครับก็สามารถใช้นิมเฟียทำ damage ช่วงต้นเกมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเราใส่จี้น้ำเข้ามาเกกโคงะเนี่ยจะช่วยทำ damage ได้ด้วย ทำไมผมถึงอยากให้เกกโคงะมาช่วยทำ damage นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้ deck ไฟมันเยอะนะครับมีทั้งกาโอกาเอ็นเดี่ยวนะครับกาโอกาเอ็นบวกลิซาดอนแล้วก็พวก deck booster ต่างๆนะครับเกกโคงะมันเป็นโปเกมอนประเภทน้ำเนาะมันก็ทำ damage กับพวกไฟเนี่ยได้แรงขึ้นก็จะได้ช่วยทำ damage อีกทางหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ พอเรามีจี้น้ำด้วยเนี่ยเวลาที่เราเอาไปติดให้นิมเฟียหรือว่าติดให้กิราติน่าเนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้อีริดาฟื้นฟูพลังชีวิตให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอาจจะไม่ได้ฟันธงว่าสุดท้ายแล้วเล่นแบบไหนเก่งกว่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นเนี่ยชื่นชอบลักษณะการเล่นแบบไหน อย่างตัวผมเนี่ยผมชอบลักษณะการเล่นของ deck นี้ ผมก็จะเล่นประมาณนี้ แต่ว่าสำหรับใครที่อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย การแบบว่าใช้จี้น้ำมามันอาจจะทำให้ Energy Zone แบบ generate ได้ไม่ตรงตามที่ต้องการ รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้เกตโคงะตีสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้อิริดะ heal ก็อาจจะเลือกเป็นจี้พลังจิตอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนการ์ด support ไปเป็นการ์ดใบอื่นนะครับอ่ะ list การ์ดทั้งหมดของ deck นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูตอนเล่นจริงกันครับ ว่าจะมีลักษณะการเล่นเป็นยังไงสำหรับ deck ใหม่ <laughs> พูดคำว่า deck ใหม่แล้วก็แอบจั๊กจี้นิดนึงนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะครับ เออ นั่นก็คือ deck กิราติน่า เกโคงะ แล้วก็นิมเฟียครับ เห็นไหมเชื่อผมยังว่าต่อให้เราจะใส่มาแค่ใบเดียวอะ rate ในการจั่วได้ต้นเกมยังไงก็สูง ว้าว อีบุยมา yes ได้เวลาสนุกแล้วสิ โดนรีมือไปหนึ่ง แต่ดีที่ไม่โดนตัดการ์ดนะครับ อีบุย เก็กโคงะ เก็กโคงะ หายไปเลย นิมเฟียผม โอ้ กลายเป็นกบย่างละ เอาจริงๆก็อยาก จะติดจี้ตีอยู่นะ เพราะอย่าลืมว่าเราตีได้ turn ละ30อ่ะ อย่าเลย จบ turn ฮะ เพราะถ้าเขายังมือบลิกอยู่สุดท้ายเราเอากิราติน่าขึ้นแล้วก็ชนะละ ไม่บลิกแล้วจ้า นี่แหละความชิบหายจะมาเยือนละ <sighs> ยังไงล่ะทีนี้ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้เนาะ รู้งี้ติดจี้ตีหน่อยก็ดี <laughs> จะได้แบบลดเลือดมันลงมาหน่อยไง โหแล้วมาแบบนี้เสียดายเลยอ่ะเนาะเสียดายกบอ่ะ ถอยกลับแล้วกัน ยอมสังเวยอีบูอีกใบหนึ่ง ผมวางอีบูอีกใบนะเผื่อเขาบังคับรีทีฟ ตอนนี้เราไอ้นี่ไปก่อนครับ ทำ damage ไปก่อน ขอให้เขาอย่าเพิ่งมีการ์ด heal แล้วกัน จบ turn ครับ ตาหน้าเราทำ damage ได้150พอดี ถ้าเขาไม่ heal นะ แต่ถ้าเขา heal ก็ยากเลย ผมว่าเขากำลังหาโปเกมอนอีกใบมายืนบน Active Zone ว่ะ เอ้ยบน bench พูดผิด อย่ามี heal อย่ามี heal อย่ามี heal มีการ์ด3ใบไม่มีหรอก สะกดจิตตัวเองให้สบายใจ ไม่มี yes ลาก่อนนะ แต่ก็ <laughs> มารอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเขาจะ อีโวใบหลังทันไหม ผมว่าเขามี candy ไว้แต่เมื่อกี้เขาเอากาโอกาเอ็นไปแลกร่างหนึ่ง เดานะ จั่ว card โปเกบอล อิลิดา
ไม่ติดให้นิมเฟีย อ๋อ
จะใช้นิมเฟียตีเหรอ
ก็จี้พลังจิตมันมารัวเลยนะต่อจากนี้
ไม่ก็ถ้าน้ำมาเมื่อไหร่ก็ติดน้ำแล้วตีได้เลยไง แต่เราไม่มีโอกาสอะไรมากนักหรอก เพราะเขาได้นี่ละ อ่ะ จบ turn ครับ ตาหน้าต่อให้เขามีกาโอกาเอ็นก็กว่าจะตีหนักๆได้ผมคิดว่าเราน่าจะทันนะ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกัน เย้ เห็นเวลา จะว่าไปอ่ะ หลายๆครั้งที่เราชนะได้อ่ะ จริงๆจะบอกว่าเขามือบลิก แล้วเราชนะก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะ บางทีแบบพอด้วยความที่มือเราดีเราจั่วการ์ดเก่งเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเร็วจนทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะตั้งบอร์ดไม่ทันก็เป็นได้เหมือนกันไง พูดดักไว้ก่อน เผื่อมีคนแบบมาคอมเมนต์ว่าที่พี่ชนะได้เพราะเขามือบลิกเท่านั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เจอบ่อยเจอบ่อย ก็เลยต้องดักไว้ก่อนนะครับ
A few moments later.
ถ้าได้เล่นคนแรกแต่ว่าจั่วได้กิราติน่าก็โอเคนะครับ แต่เนี่ย มันจะไม่มาเลย <laughs> มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะเป็น mirror deck ครับ <laughs> นี่ไง กิราติน่าแน่นอน เห็นไหม บอกแล้ว อยากใช้การ์ดอะไรนะ ผมแนะนำเลย ใส่มาแค่ใบเดียวพอ rate ในการจั่วออกเป็นใบแรกสูงแน่นอนนะครับ <laughs> ใส่มา2ใบไม่มาหรอก เนี่ย ถ้าโผล่มาเป็นกิราติน่าหรือเกตโคงะนะ นี่ mirror deck เห็นไหม <laughs> แต่ deck เนี้ยเจอ mirror deck มันวัดกันต้นเกมไม่ได้นะ มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะจั่วการ์ดได้ไวกว่ากันเลยอ่ะ เนี่ย กิราติน่าเขามาแล้วว่า นิมเฟียผมมา อย่าน้อยหน้าเขาลูก พอเป็นสถานการณ์แบบเนี้ยมันหนักใจเหมือนกันนะ แล้วผมเชื่อว่าคนที่ copy list card ไปก็หนักใจว่าแบบ เราจะใช้ อีบุยตีเพื่อจั่วการ์ดดี หรือว่าเราจะกดเติมจี้กิราติน่าดีอะไรเงี้ย ผมแนะนำเติมจี้กิราติน่าก่อน เอาล่ะ มีแคนดี้แล้ว มีเกตโคงะแล้วเหลือ เคโรมัสึ จบ turn ครับ เสี่ยวโดนตัดการ์ดจุง ฝั่งนั้นจี้น้ำรัวๆเหมือนกันแฮะ <laughs> ของผมพลังจิตมาละ แต่ว่าถ้าตาหน้าติดก็ยังทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะครับ เพราะว่าเราเอาอีบุยลงไม่ได้ไง ว้าว นี่แหละ นี่แหละ ถูกต้องนะครับ จบ turn โห เรามีทุกอย่างครบเลยอะ เราสามารถใช้เกตคงอะยิงกิราติน่าเขา ใช้ไซรัสดึงกิราติน่าเขาขึ้นมา แล้วเอากิราติน่าเรา ผมว่าไม่ละ ผมว่าผมจะโดน combo นั้นก่อน <laughs> ผมว่าผมโดนก่อนแน่เลยเนี่ย เขาจะมีไซรัสไหมวะ งานหยาบละ เพราะเขาถอยได้ เขาถอยได้เลยไง no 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 อย่านะ อย่านะ โอ๊ย ตื่นเต้น จะใช้ จะอะไรก็รีบใช้เหอะ ถ้ามีก็รีบใช้ อย่ามาทำเป็นลีลา โอเค ไม่มีครับ <laughs> รอดไป อ่ะ ได้เวลาทำตามแผน บอกแล้วว่าถ้าเจอ mirror deck เด็คเนี้ย ขึ้นอยู่การจั่วการ์ดเลยนะครับ จื้อ ไซรัสครับ ไป เรามีจี้น้ำ อ๋อ ยังไม่ต้องกันหรอก เอาไว้ตาหน้านะ ลาก่อนครับ กิราติน่าฝั่งนั้น และเขาก็ไม่น่ามีการ์ดอะไรที่จะน็อกเอาท์กิราติน่าเราได้นะครับ อาจจะโชคดีตรงที่อาจจะจั่วได้นิมเฟีย ติดจี้พลังจิตตี 70 แต่ก็ไม่พออยู่ดีครับ สุดท้ายก็โดนกิราติน่าผมน็อกเอาท์อยู่ดี เพราะว่าตอนนี้เราทำ damage ได้ 150 ต่อ turn oh my god อ้าวแล้วมาจริงว่ะ <laughs> 70 90 damage ครับ จั่วการ์ด2ใบ ผมว่าเขาไม่น่าใส่ผิดใบหรอก เขาคงแบบอยากยืนรับ damage ให้นานกว่านี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ อาจจะใส่ผิดจริงๆก็ได้ <laughs> โอ้ยเจ็บ ผมขอ candy นะ ไป ขอ candy นะครับ candy no way เรามีปัญหานิดนึงละทุกคน เพราะเราทำ damage ได้แค่150แต่ไม่เป็นไรหรอกเรายังฝั่งนั้นเขายังไม่มีแต้มน็อกเอาท์นี่ต่อให้เราเสียกิราติน่าไปเกมมันก็ยังไม่จบเนาะ ฮิวไปก่อน 40ผมตีนะ ไม่จริงจริงๆอ่ะ คือถ้าเราตีอ่ะ เลือดเราจะเหลือ 80 ซึ่งเขาจะตี 70 บวกเกโคงะอีก 20 ใช่ไหมล่ะ เราก็จะเสียกิราติน่าเลย แต่อย่างที่บอกแหละว่าเราเสียกิราติน่าได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะทำ 130 damage เนี่ย ถ้าเราไม่ตี เราปล่อยตุยไปเลย เราก็เหมือนกิราติน่าตายเปล่าอ่ะ ก็กัดฟันตีไปเถอะไม่เป็นไร เนี่ย เดี๋ยวเราใช้เกโคงะขึ้นตีได้อยู่ เขาก็คงมาได้แค่นี้แหละ ผมว่า ต่อให้มี potion ก็ไม่น่า จะ heal ได้มากกว่านี้ละ ได้ 70 เฮ้ ทำไมไปตีนิมเฟียล่ะ ไม่ เพราะว่าถ้าเขาตีนิมเฟีย นิมเฟียเขาจะน็อกเอากิราติน่าไม่ได้นะ damage ไม่พอ อ๋อ เขาอีโวได้อีกใบ นี่ไง มา โอ้โห คนอะไรมีเกะคงะดำ2ใบ อิจฉาว่ะ มันเท่นะ อาจจะหมดเวลาแล้ว จะเล่นอะไรก็รีบเล่นค่ะ 5 วิ ทันไหม เอานิมเฟียตีทันไหม เอานิมเฟียตีทันไหม <laughs> ไม่ทัน ไม่ทันหรือไม่ยอมตีก็ไม่รู้นะ อาจจะ GG แล้วล่ะนะครับ รอบนี้ผมชนะได้เพราะว่าดวงในการจั่วการ์ดเราดีกว่า เรา set up board ได้ไวกว่า แล้วก็กิราติน่าได้ชาร์จจี้ก่อนด้วยนะครับ
A few minutes later.
มา เจอ deck ไฟแบบนี้ กาโอกาเอ็น พนันเลย ปึ้ง อ่ะ ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย แบบไหน เปิดมาเป็นน้องเห็ดจั่วการ์ด เอาละ สงสัยได้เจออะไรใหม่ๆ ทุกคนคิดว่าน่าจะเด็กอะไร แต่ใส่เห็ดมา2ชุดเลยเหรอ เนี่ยเราจะได้เห็นละ ตอนนี้เด็กไฟมันก็มีหลายเด็กนะ มีกาโอกาเอ็นเดียว มีดอนกาโอกาเอ็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แล้วก็มีบูสเตอร์ โอ้ เป็นกาโอกาเอ็นครับ เป็นกาโอกาเอ็นที่มีเห็ดติดมาด้วย <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมจี้น้ำมันมารัวแบบนี้ล่ะ
ชุ่มฉ่ำอยู่
อ่ะ จบ turn ครับ ถ้าเจอ deck ไฟก็ทำเก็บโคงะไว้หน่อยแล้วกันเนาะ ชาร์จจี้ครับผม เอาเห็ดมาช่วยทำให้แมวไวขึ้นเหรอ แต่ผมกลัวว่ามันจะยิ่งบลิกหรือเปล่า <laughs> อ่ะ รอดู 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 รอดูว่าเขาจะเล่นอะไร แต่เปิดเกมอ่ะ โอ้โห นี่เห็ดยังไม่ช่วยจั่วเลยนะ อีโวได้แล้ว มือดีเกิน
แต่เขาช้าอยู่ ข้อเสียกับการที่ไม่ได้เล่นเห็ดคู่กับโซโคไอโอคือมัน
โดนไปเลย 10 damage
ถอยลงยาก
Professor ป่ะ
ไหน
จั่วการ์ดครับ
ไหนพลังจิต
เกะโคงะมา ได้เริ่มต่อ damage เลย เยี่ยม นี่นะครับ ข้อดีของการได้จั่วการ์ดเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา แต่ว่าประเด็นคือจี้น้ำอ่ะ รัวไปปะ <laughs> อย่าลืมยิง จบ turn ครับ เขาน่าจะถอยแล้วเอาไอ้นี่ขึ้นเลยมั้ง กาโอกาเอ็นขึ้นเลยมั้ง โอ้ แต่ว่าพูดถึงถ้าเขามีกาโอกาเอ็น2ชุดอะเราก็เล่นเหนื่อยเหมือนกันนะ ซึ่งมันเป็นไปได้อยู่แล้ว เขาเล่นเป็น feeling คล้ายๆตอนเราเล่นโซกาเลโออ่ะ พอมีโซกาเลโอ2ชุดแม่งก็ยากอยู่ เนี่ย มีแน่นอน2ชุด <sighs> ติดเผาไหม เสียอีบุยไปละ ประเด็นคือมันเพิ่ม damage ได้ด้วยไง
อุ้ยจี้โอเค
โอเคได้อยู่ ถ้าตาหน้าเกตคงอ่ะผมตุย แต่ไม่น่าตุยหรอก เขาทำ damage ได้มากสุด 50 ต่อให้มีการ support 80 ยังไม่ตุย ยังไม่ตุย อ่ะ จบ turn ครับ 80 อ่ะ เขาต้องเลือกอ่ะ เขาจะใช้การ์ด heal หรือเขาจะใช้การ์ดเพิ่ม damage แต่ผมไม่อยากให้เกตคงอ่ะตุยเลยอะเพราะว่าตอนที่เขาทำกาโอกาเอ็นอีกชุดหนึ่งอะผมจะได้แบบตีเห็ดแล้วดึงมาตีนะ หรือไม่นะ คุมกำเนิดมันเลย ตีแมวใบหลัง เพราะยังไงใบนี้ก็เลือดเหลือน้อยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วเนี่ยเขากระจายจี้เราด้วย ผมว่าเรายิ่งได้เปรียบเลย โอเค เขาเลือกที่จะฮิลครับ 120 จะลบได้ไหม เวรละ เอาไงดีทุกคน คือใจหนึ่งผมก็อยากเอากิราติน่าขึ้นไปนะ แต่กลัวว่าเขาจะทำใบหลัง แต่เอาจริงๆต่อให้เขาทำใบหลังทันน่ะ ยังไงเขาก็ยังติด3จี้ตีหนักไม่ได้อยู่ดีอะเนาะ ผมว่าเอาเลย ไป ขอให้เราคิดถูก ตาหน้าค่อยใช้อิลิดะนะ อิลิดะจะได้ฮิลทั้งเกตโคงะทั้งกิราติน่าเลยนะครับ ไป
ไม่ใช่
อ๋อลืม
เออ
<laughs>
ไม่ใช่ไส้เห็ดอ่ะ
ไป ตาหน้าก็ได้ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ มาดูกัน เห็นไหม เขาทำทันแต่ว่าเขา damage อะไม่ทัน ถ้าจะเล่นแบบนี้ไปเล่นโซกาเลโอดีกว่าเนาะ เพราะว่าโซกาเลโอมันติด2จี้มันตีแรงได้แล้วอะ อ่ะ GG ครับผม ผมว่าถ้าเขาเห็นเรายิงเห็ดอ่ะ เขาก็น่าจะรู้ชะตากรรมแล้วป่ะ <laughs> เรียบร้อย จริงๆจะยอมแพ้หรือโดนตีก็มีค่าเท่ากันนะครับ อ่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของเด็คกิลาดีน่า นิมเฟีย แล้วก็เกโคงะนะครับ ที่ในตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น deck ที่มี win rate สูงเป็นอันดับ 2 ในเว็บรวมรายการแข่งขันของ Limitless TCG แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็น deck ที่เก่งครับ ในแง่ของการเอาไปใช้แข่งอ่ะ เท่าที่ผมดูสกอร์อ่ะ โห คือแบบชนะเยอะมากนะ แต่นั่นคือส่วนของการแข่ง แต่ทีนี้เรามาพูดถึงสำหรับผู้เล่นทั่วไปอย่างผม แล้วก็คนดูหลายๆคนเนาะสำหรับใครที่จะ copy list card มาใช้ในการไต่ rank คือผมมีความรู้สึกว่า deck เนี้ยถ้าจะชนะดูที่การ์ดในมือเลย เพราะว่าถ้าการ์ดในมือเราสวย แบบว่าจั่วได้ไว จั่วได้ Professor เร็ว จั่วได้นิมเฟียเร็ว เราจะจั่วการ์ดได้เร็วมาก แต่ ถ้ามือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มือไม่ดีในที่นี้คือต่อให้ deck เนี้ยเราจะใส่การ์ดจั่วมาเยอะมาก แต่เราทำนิมเฟียไม่ได้สักที Professor ดันอยู่ท้ายกอง แล้วสำคัญเลยคือจั่วกิราติน่ามาชาร์จจี้ในช่วงต้นเกมไม่ได้อะโอกาสแพ้ก็จะสูงขึ้นมาเลยทันทีนะครับ ดังนั้นถ้าจะให้ผมสรุปนะ ถ้าการ์ดดี เก่ง แต่ถ้าการ์ดไม่ดีไม่เก่ง พอพูดแบบนี้ปุ๊บ หลายๆคนจะรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วหรือเปล่า มันก็คงเป็นเรื่องปกติแหละครับ แต่ว่าถ้าจะให้แบบว่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆอ่ะผมมีความรู้สึกว่า deck เนี้ยมีความคล้ายกับ โซกาเลโอในยุคแรกเลยอ่ะ ก็คือในยุคที่ยังไม่มีเห็ดอ่ะ เป็น feeling อย่างนั้นเลย ถ้ามือดีคุณจะชนะง่ายมาก แต่ถ้ามือไม่ดีก็คือ ยาว <laughs> นะครับ ก็เลยรู้สึกว่า deck นี้อาจจะยังไม่ได้แบบ flow มากในการเอามาใช้ไต่ rank flow ในที่นี้คือแบบว่าชนะรัวๆยังไม่ค่อยได้ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะดวงผมไม่ค่อยดีด้วยมั้ง บางคนหยิบเอาไปเล่นอาจจะดวงดีก็ได้ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ